สวัสดีครับชาวโซเชียลครับผมมาถ่ายคลิป GtaDayZ กันครับ ว่าจะมาขอของครับเป็นซีรีส์ Survival นะครับ เอาไปหาของกันครับ โอ้ ซอมบี้ไหนวะซอมบี้ เกือบต่อยซอมบี้หัวแตกเลย ห้ามมานะ มาต่อยได้นะ แม่งเอ้ย นั่นไงเจอแล้ว วิ่งวิ่งโว้ โอ้ติดจรวดที่ตูดครับ วู้แตกครับแตก เจออาหารแล้วเอ้ยเจอไม่ได้เจอกรรม กรรมไม่มีของตอบไม่มีของตอบเลยกรรมโทษที อ๋อ ทำไมรู้วะ ก็ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ที่หนูควรนั่นน่ะแม่งไม่ดูแลหาอะไรเลย ไอ้ไอ้เยี่ยสุนตีน่ะใช้สุนตีน่ะไอ้เบนไม่ดูแลเลย ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย วิ่งวิ่งติดจิตจรวดที่ตูดก่อนเนาะ ถ่ายคลิปอยู่แถมมาเฟียเนี่ย อ่า แต่ไม่ได้ยินเสียงเองหรอกอ่ะคนในที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเองหรอก ได้ยินแต่เสียงผมคนเดียวอะ ไม่รู้ดิผมเป็นไม่โดนเอพีไง ไม่มีวิธีแก้ด้วยไงโคตรเซ็งเลย เลยต้องถ่ายคนเดียวตลอด มันไงอ่ะมันไม่ได้อ่ะมันไม่มีให้ขึ้นอ่ะ ถ่ายประมาณ ยี่สิบนาทีดีไหมวะ เดี๋ยวเอาลงตอนพรุ่งนี้เอ้ยลงตอนกลางคืน นี่วิ่งติดฉลุที่ตู่ก่อนมั้ง เดี๋ยวเฮดดีด้วยเดี๋ยวเฮดดีด้วย ถ้าถ้าเราโดนยิงตายแล้วก็ ปิดคลิปเลยนะปิดคลิปเลยถ้าเราโดนยิงตาย <coughs> เลยครับ ไม่มีของให้กูตอบเลยอะ ถ้าเจอปืนเหมือนเป็นสวรรค์เลยนะเหมือนเป็นพระเจ้าเลยนะถ้าเจอปืนนะ ไม่ใช่ปืนธรรมดานะครับ ต้องปืนดีๆนะไม่ใช่ปืนพกอย่างเดียวนะครับต้องปืนดีๆหน่อย วิ่ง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 กำ เอาเอ้ยเจอปืนแล้วเว้ยเจอปืนแล้วครับเจอปืนแล้ว กำ โหปืนที่ผมต้องการอยู่เนี่ยเจอคนกูยิงเลยนะครับเนี่ย กูมีปืนแล้วครับเนี่ย มีปืนแล้ว ชื่ออะไรครับชื่ออะไรวันหนึ่งชื่อฟิล์มใช่ไหม ชัวร์นะ เจอน้ำแล้วเจอเจอน้ำแล้ว ซอมบี้ครับโนซอมบี้ครับ เอ้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้เอ้ยเหี้ยซอมบี้ เอ้ยเหี้ยซอมบี้มึงกินกูทำไมวะ โหไม่มาของดรอปอีกกับการเลยครับโทษที เลือดผมลดเลยเนี่ยดูดิเหลือเก้าพันสองแล้วอยู่ตรงด้านขวา โหเลือด ซอมบี้แม่งเกรียนว่ะ แล้วส่วนกูลดไปห้านัดเลยเนี่ย แม่งไม่รับไม่รับใช้ไม่รับผิดไม่รับผิดชอบกูอีก มันบังอ่ะมันบังผมเมื่อกี้เนี่ยแม่งไม่ให้กูออกเลยไง กินซอมบี้จะ drop ของนะเว้ยนะครับ เราส่วนมากซอมบี้แต่ไม่ค่อย drop แต่ถ้าเราสุ่มแล้วจะเจออาหารและปืนนะก็กระสุนนะครับ เรากินอาหารเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเลือดทีละสองร้อยนะครับอาหารดีๆก็ประมาณสามร้อยแล้วเจอเนื้อสัตว์ใช่ครับเพิ่มไปเก้าร้อยนะครับ อ่ะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือโรงพยาบาลนะครับ ไปเลือดก่อนเลยใช่ไหมแล้วก็ไปไปนาวิโยธินนะครับ เอ้ยเราใช้คาตาน่าเป็นหนึ่งนะครับเอ้ยเราไปรับเพิ่มหนึ่งนะอยู่มาเฟีย เอ้ยเคยอยู่มาเฟียมาเฟียอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปรับ เออ มาสะพานได้เปล่ามาสะพานได้เปล่าสะพานนะ เอ้ยไม่ใช่มาตรงถนนนะ ถนน หรือไม่ก็เข้าเข้า อะไรวะมาเฟียเลยเข้ามาถามมาเฟียเลย เจอ ที่ไหนอะ เราไม่เราไม่เห็นเจอเลยครับเอาเจอแล้ว มามาตรงนี้ครับมาตรงนี้มาตรงผมมามาผมมีมีดเอ้ยผมมีดาบซามูไรครับ อันหนึ่งครับมีแค่อันเดียวเอง อย่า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 วิ่งมาดิผมความผิด ความผิดผมไม่รู้นะสม ซอมบี้แม่งวาร์ปได้ปะ เอ้ยฟิล์มฟิล์มต่อมาหาตัวนี้ซอมบี้อ่ะมาเก็บดิ กูเองกูเองกูเองครับ กูเองกูชวนชวนครับกูชวนชวนกูครับรับดิ เอ้ยเรากินอาหารก่อนนะเพิ่มเลือดนะเพิ่มเลือด ไอ้คนเพื่อนผมเขาไม่เก็บอาหารนะครับเราเก็บแทนครับ เขาเงือบครับเขาเงือบครับเราเก็บอาหารแทนเขา แล้วไปหาอาหารต่อไปหาเลือดก่อนนะไปโรงพยาบาลก่อน เอ้ยตามมาตามมาตามมา เอ้ยตามมาก่อนฟิล์ม ไหลบ้าดิเออไหลป่ะแป๊บนึง เออ เอ้ยเราไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ ฟิล์ม ฟิล์มอยู่ไหนฟิล์ม ฟิล์มลงมา ไปโรงพยาบาลไปเลือไปเอาเลือดก่อนมา มานี่มา ข้ามรั้วมา พอดีสนามแล้วไงเล่นเซิร์ฟนานแล้วเล่นเซิร์ฟแบบนี้นานแล้วซีเดซีอะ รู้ทางมากไง <laughs> เออ เล่นบ่อยแล้ว ไอ้ที่ไม่ทำงานเนี่ยเซิร์ฟส้นตีนอ่ะไปเล่นซีเดซีมาหรือวะ <laughs> ดรอปดรอปอะไร เออตามมาตามมา ถ้าเจอคนจะบอกนะเว้ยถ้าเจอคนอ่ะ เดี๋ยวก็ตายอ่ะ ผมเอง ไหนอยู่ไหนเนี่ยเอเองอยู่ไหนอะ อยู่ไหน แล้วผมไปเองผมไปก่อนนะ ผมไปก่อนนะไปโรงพยาบาลแป๊บนึง ไหน อีใครมั่งเนี่ยกูฟังผิดกูฟังมั่วนะเว้ยไม่บอกเนี่ย